ไปไหน
ไปเดินเล่น
ไปกับใคร
เราจับแม่มา
กับใครอีก อุ้ย <laughs>
เออ ยังมีคนอยู่บ้าน
อะไรคะ
ขี้
โดโด้มันทำอะไร <laughs> เดี๋ยวให้มันปลดทุกข์ก่อน
ที่ ถูกวางว่าง ไปจับถึงห้อง อ่ะน้องรถ
ไป เรายังไม่เคยเดินไปทางนั้นเลยนะ
ใช่ เราไปดูกัน
ไป
ไม่ใช่อันนั้นที่เขานะเขาทำที่เขามา
ใช่ ก็จะเดินไปดูไง
เมื่อก่อนมันยังไม่มี
นู่นไปนู่นเลย
ไม่มีทางใช่ไหม
นู่นเห็นรถ
เมื่อก่อนมีคันนาไม่ใช่เหรอ
อืม
ตามไปนู่นเลย
เมื่อก่อนมีคันนาแบบนี้ที่เราเดิน
ไปนู่นเลย
ตรงนี้เป็นนา
มันจะมัน มันจะมีแต่ที่เดินนี่
นู่นไปนู่นเลย
อืม เดินไปดูกันดีกว่า
โดโด้มานี่
ไปนี่พาโดโด้เดินไปทางนี้
เดินไปดูได้ไง ทางไหนเดินทางไหน
ทางนี้
อ๋อลูกเดินไปนู่น
ใช่ไหมหรือจะเดินไปข้างหลัง
อ๋อไม่เห็นด้วย
<laughs>
ดูเขาทำอะไรกันกัน บ้านเขาน่ะ
นู่นไปนู่นเลย
เนาะนี่เราเดินทางนี้สิ
บ้านใหญ่ตรงนู้นน่าจะทำเป็นเซ็นทรัลเนาะ
ไป
ดูเลยนะ
มาน้องขา
ผมน่าจะทำเป็นถึงห้างหน่อยเนาะ อันนี้ไปถึงนู่นเนาะให้รถจอดข้างหลังเนาะ
หืม
กลัว
ดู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 ปลาเยอะแยะเลยตรงไหน มันเต็มเลยอะ ลูกมันอะ เดี๋ยวแม่มันไปก่อนไปแล้วน่ะเดี๋ยวมันก็มาอีก
น้องในน้ำมีอะไร
ปลา
ในนามีอะไร
ไปยิงย่าไปยิงย่า ไปยิงย่า
<laughs> ในน้ำมีปลาในนามีหญ้า
มาดูมาดูมาดู มีมานี่ก็
ไหน
ดูมาตามนี่มานี่นี่
โอ้
เออ ดูปลาเฉยๆโดโด้
เห็นไหมยิบยิบยิบลงเนี่ยปลาช่อนตัวเริ่มเลยนะที่มันไปตัวแม่มันน่ะเนี่ย
ปลาซื้อ
ขนตัวนั้นไปดูดิน้องใหม่ไปถ่ายดูดิ เดี๋ยวจะกลัวตัวแม่มัน
ปลาวิ่งไปจับมันเลยนะ
แม่มันอยู่ใกล้ๆอ่ะโลกมันไม่กล้าไปไกลหรอกแม่มันอ่ะ อยู่ในน้ำลึกๆอ่ะ
อืม มองไม่เห็นอ่ะ
อุ้ยสระนี่มีมีปลาช่อนด้วยแหละ
เห็นแต่น้ำ
มันไปเมื่อกี้ไงแม่เห็นไหม
อืม เห็นอยู่
เนี่ยนะลูกกำลังตามไปเห็นไหมลูกกำลังวิ่ง
ตูดเลย
มาข้างในนู่นน่ะ
ปลาไปไหน
โอ้ตัวมันเริ่มอยู่ข้างในอ่ะ อยู่กับลูกมันเลยแหละ
เหรอ
มามาอยู่กับลูกมัน
ตัวยังใหญ่
ใช่มันอยู่กับลูกมันอยู่ข้างในอ่ะ
อะปลาปลา
จ้ะ
ปลาน้องเจอปลามันกระโดด
เนี่ยเนี่ยมาดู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 เนี่ยน้องดูดิ
ตัวนึง ว้าว
ที่แค่ลูกลูกมันเลี้ยง
เห็นดูเห็นอยู่
ยิบยิบอ่ะ เยอะเยอะอยู่อ่ะเออ โอ้นี่เอาเหมา
มานี่มานี่มาดูนาตรงนี้เร็วมาดูนาอันนี้
เอาเหมาเหมาเนาะ
ปลาปลาปลาน้องเจอปลา
แห แหใส่ข้าวเลย
เอาเหมาเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้ว ปลาปลาน้องเจอปลา
ไหน มันขยับอยู่มั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้วขยับอะไรนี่นี่ตรงนี้ปลาตรงนี้แม่ตรงนี้ อยากได้เนี่ย
นั่นนั่น
ปลาช่อนนี่เอาไปย่างนี่
นั่นนั่นนั่นเจอ
น้องเจออะไร
ไม่เจอปลา
ปลาอะไร
ปลาปลาเนโมปลาเนโมปลาเนโม
ปลานิโม
ปลาช่อนเนี่ยไปเอาไปย่างเนี่ยน้อง
โอเค
เอาแบบเอาเบ็ดมาฝากอย่างนี้
เราเดินไปทางนี้ไหม
เนี่ยบ้านเราเมื่อนี้มาดูมาดูน้องมาลูก
อะไร
หาปลาหาปลาแล้วมันมาหาปลากินกันเราอ่ะ นี่ หอมาแล้ว ถ่ายไอ้บุ๋มมันดู ถ่ายไอ้บุ๋มดูเอาเนี่ย เอาเนี่ยมามานาเนี่ย
ป้าป้าเอาเนี้ยไปล่อมัน
ไอ้ใส่เบ็ดแล้วเดี๋ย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 ว ป้าใส่เบ็ดนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะเอามามามาแล้วกันมาอ่ะไม่มีเม็ดอ่ะ น้องมาลูก
ไม่มีเม็ด ทำไมเม็ดอันนึงมันหายไปไหนทำไม
น้องใหม่กินหมดแล้ว
ขนมนั้น อยากกินหมดเลย
ก็น้องบอกน้องจะเอามาเล่น
น้อง
ไปด้วยกระโดดโดมันวิ่งอ่ะป่าเดินไป
น้องจะ น้องเดินตามไป
ค่อยๆเดินนะ
ป้า รอน้องด้วย
ป้าป้าจะไปใส่เบ็ด เดี๋ยวนี้ไปใส่เบ็ดกันลูก อ๋อ ปลาเนี่ย เหมือนข้างหน้าหน่อยปลา
อืม
ไหน
อุ้ยลูกลูกลูก
เราใส่ปลานะ
ทำไมน้องเดินเซเซ
เราดูปลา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  ปลาที่บ่อนี้มีปลาเนี่ย
ป้า น้องเอาหญ้าใส่แล้ว
เดี๋ยวไปจับเราเราไปซื้อเบ็ดไปไปเบ็ดมาไป
แล้วตักตักน้ำใส่แล้วก็ให้มันเข้ามา
เราซื้อนี้เหรอแล้วมันจะเข้ามาใช่ไหม เหรอ
จะได้ปลาอะไรล่ะ
ปลาซิวไง นะ
ได้ไหม
ได้ปลาซิว
มา
ฮะเอาไปเอาไปดูไปดูให้แม่ดูปลาซิว
ไม่ได้
อ้าวเฮ้ย จริงเนี่ยเอามาไหมเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็ได้ละ
เอาใหม่
เดี๋ยวตอนเย็นๆเราไปแอบมา อาร์ตมาตอนเย็นเราก็จะเอาไฟมาส่องส่องหา หาหาปลาตรงเนี้ยเนี่ย
เอารู้แล้วนี่เอาย่ามา
เออตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ฮะ
มันมีปลาเนี่ย บ่อเนี่ย
ใช่
ไปเดี๋ยวมาหาปลากัน
น้องไม่อยาก
นั่งเลยนั่งเลยนั่งตรงนี้
น้องไม่อยากทำเองอ่ะ
ปลามาเลย
ทำไมน้องเห็นน้องน้องไม่เห็นน้องเห็น
ดูไหม ดูปลามาเดี๋ยว
ไข่ไข่ของกบ
ฮะ
อืมไข่กบเหรอ
มาดูสิ
ไข่ไม่ใช่ไข่กบ
มันคือไข่อะไร
ไข่กบเนี่ย
ไม่ใช่ยาง
เนี่ย
ไข่ของอะไรคะ
ไข่อึ่งอ่าง
ไข่ของกบ
ไม่ใช่มันไม่ไม่ใช่ไข่กบหรอกมันเป็น นี่เป็นดอกมันเป็น แมลงนะ เป็นแมลง
น้องอย่าเอาเข้าปาก
เป็นแมลง
ไม่
น้องอยากกินไข่กบ
ไอ้น้องทีแล้วก็
น้องมันเป็นแมลงเฉย
หืม
เส้นอันนั้นมันติดปากแล้วก็
อะไรติดปากน้อง
เดี๋ยวป้าจะเอามาดู
เส้น
น้องกินอะไรมา
เดี๋ยวป้าเอา เดี๋ยวป้าเอาเดี๋ยวเอามาเอามาให้
เฮ้ยไม่ต้องไม่เอา
ให้น้องดูเพราะมันเป็น แมลงอ่ะ แมลงอะเนาะนี่ไง ไม่ใช่กบนะเป็นแมลงไง
เป็นแมลง
อ๋อมันเป็นเป็นหอย เนี่ย
หอย
อ๋อหอย
ใช่ เป็นหอยเอ๊ะทำไมมันอยู่ทำไมมันอยู่แบบเนี้ย
หอย ป้าตักมาป้าตักมา ป้าตักมา
อ๋อมันไข่หอยเชอรี่
มาเชอรี่
ผู้หญิงมันต้องเป็นสีชมพูไม่ใช่หรอ
อันนี้มันอันนี้มันเป็นตัวแล้ว ออกจากตัวมาแล้วเนี่ยมันมันเป็นตัวแล้วเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
ใช่
นี่มันเป็นตัวแล้ว นี่ นี่ไงเป็นตัวแล้วเนี่ย
เชอรี่เหรอ
เชอรี่เนี่ย
ไม่ใช่ขมใช่ไหม
ไม่เนี่ยเชอรี่
ป้าป้าตักมาอีกป้าตักมา
เนี่ย เอาไปใส่กับส้มตำไง ดูปะ ปะ
เดี๋ยวโดน้ำ
เจอหอยแล้ว
มา
อาบน้ำไหม
เออ
<laughs> เรียกมันจะเปียก
มาเร็วมาเร็วเดี๋ยวโดอาบน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มา อาบน้ำนะคะ
แล้วโดโด้ตกใจ
อาบน้ำอาบน้ำมาอาบน้ำ
เรามาทุ่งข้างหน้าทีเราต้อง เก็บทุกอย่างที่มันกินได้ เอาไปกินที่บ้าน แล้วก็ ใส่ส้มตำกินนะ นี่ยอดสวยเลย
โอ้น้องก็ได้เหรอ
ฮะ
น้องก็ได้
ได้น้องต้องได้
น้องก็เด็ดมาเร็ว
เอาไป
ยอดสวยๆนะ
เอาไปกินส้มตำกัน บ้านนั้นอ่ะ
มันตกเลยเอาป้าไปตักน้ำให้น้องใหม่หน่อย
โอ้ยพอเถอะ
เอาแม่ใหม่ตักน้ำให้น้องใหม่หน่อย
เอา
เด้อ
เอ้า
ได้
เด้อ
ซื้ออะไรนะน้อง
ไม่มาห้ามทำห้ามให้คนกินนะเป็นเหมือนทุ่งนา
เอ้า
เข้าใจไหม ออกไปจากทุ่งนาได้อยู่
ให้ให้แม่ใหม่แบตหมดให้น้อง ให้น้องแบตหมดให้แม่ใหม่แบตเต็มนะ
มันเรียกว่าอะไรรู้ไหม
ปักโต๊ะ
ไม่ใช่แกะให้กินหน่อย
มาได้ไหมอ่ะ
แกะให้กินหน่อย
เนี่ยกระถิน
มันเรียกว่ากระถิน
ถินขึ้นถิ่น
แกะให้แม่กินหน่อยเร็ว
กินบ้านนา
เอาไปล่อปลาไหม
พี่น้อง
ปลาไม่กินแม่ใหม่จะกิน แกะให้แม่ใหม่หน่อย
น้องจะแกะ
พี่น้อง ไว้ส้มตำนะ
ปลาปันเดี๋ยวน้องจะให้ปลากินนะ
เออปลาปลากลัวปะ